จะล้างรถทั้งทีต้องใช้เซ็ตล้างรถสุดพรีเมียมชุดนี้เลยนะครับ มีอุปกรณ์ของแถมให้เยอะนะ ใช้ล้างรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ได้เลยนะครับ ในหนึ่งชุดเนี่ยจะมีแปรงให้ทั้งหมด สาม ขนาดนะครับ มีแปรงขัดล้อ มีแปรงขัดซอกล้อ ผ้าถุงมือขนแกะ และผ้าเช็ดรถไมโครไฟเบอร์อย่างดีเลยนะครับ และหัวแปรงทำความสะอาด สาม ขนาดนะครับ สามารถเลือกใช้ได้เลยนะ เอาไว้ทำความสะอาดตามซอกตามมุมเล็กๆนะครับ บริเวณที่เข้าถึงยากๆทำความสะอาดยากๆ ใช้หัวแปรงอันนี้ปัดทำความสะอาดได้เลยนะครับ มีให้เลือกมากถึง สาม ขนาดนะ หัวแปรงจะเป็นแบบขนนุ่มนะครับ ไม่ขีดข่วนทำลายตัวรถนะ อันนี้เป็นถุงมือขนแกะแท้เลยนะ มีความหนานุ่มไม่ทำให้รถเป็นรอยนะครับ ใช้ถูรถเช็ดรถล้างรถได้เลย ไม่ว่าจะเป็นบริเวณตัวรถหน้ารถเบาะรถ ใช้ลูบทำความสะอาดได้ ขอบด้านข้างเป็นยางยืด ใส่ได้พอดีกระชับมือ อันนี้จะเป็นแปรงขัดยาง ด้ามจับเป็นยางซิลิโคน จับได้แน่นกระชับมือ เอาไว้ขัดหน้ายางข้างยาง ทำความสะอาดคราบสกปรกคราบขี้โคลนได้ ทำให้ขัดล้างทำความสะอาดได้ง่าย และตามซอกล้อมุมล้อตามโช้ค ใช้แปรงขัดอันนี้ได้ ด้ามจับเป็นยางซิลิโคนจับกระชับมือ ใช้แปรงเข้าซอกเข้ามุมทำความสะอาดได้ดี และเช็ดรถให้แห้งเร็วได้ด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์อันนี้เลยนะครับ ซึมซับน้ำดูดซับน้ำได้ดี ไม่ทำให้ตัวรถเป็นรอย ไม่ว่าจะเป็นล้างรถมอเตอร์ไซค์ล้างรถยนต์เอาเซตนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ สนใจกดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย